B-inside. B-inside.
สวัสดีครับ B-inside ครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาดู B-inside ครับ ผมจะดีใจมากๆครับที่คุณคุณกด subscribe ตรงนี้ให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าหากว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ท่านใดที่ถามผมว่ากล้องยี่ห้อไหนนะครับที่ผมอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขนะครับ มีประสบการณ์การใช้งานที่ดีนะครับ กล้องยี่ห้อ Olympus จะเป็นกล้องอีกหนึ่งยี่ห้อที่ผมมักจะตอบให้กับพี่ๆ เพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ นะครับ แล้วก็สำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ของ Olympus OMD E M สิบ Mark สี่ ครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงการจับที่ถนัดมือมากขึ้น ตอบโจทย์การทำงานของคุณๆในกลุ่มใดบ้างนะครับ แล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงสำหรับ Olympus OMD E M สิบ Mark สี่ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันกับ B-inside ตอนที่ สิบสาม ครับ Olympus OMD E M สิบ Mark สี่ จาก Olympus ครับ Olympus OMD E M สิบ Mark สี่ ครับ กล้องตัวนี้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีประเด็นอยู่ครับสำหรับคุณคุณนะครับที่ถามผมว่ามีกล้องตัวไหนครับที่อยากจะแนะนำให้สำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าเดินออกไปถ่าย vlog ง่ายๆนะครับผมก็เลยนึกถึงกล้องยี่ห้อนี้ครับกับ Olympus OMD E M สิบ Mark สี่ ครับกล้องที่เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงสาย vlog นะครับกล้องที่มีคุณภาพเลนส์ที่ดีนะครับมีเลนส์ที่เล็กแล้วก็เบารวมถึงเลนส์เกรดโปรครับอย่างนี้นะครับที่สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับนี่คือเลนส์คุณภาพจาก Olympus นะครับในตอนที่ สิบสาม ตอนนี้เราจะมาพูดถึง Olympus OMD E M สิบ Mark สี่ กล้องสำหรับการเดินทางของคุณคุณครับ พอพูดถึงในส่วนของ Olympus OMD E M สิบ Mark สี่ นะครับ มีการ เปลี่ยนแปลงในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ จากที่แต่ก่อนนี้เนี่ยเซ็นเซอร์เป็น สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ มาเป็นเซ็นเซอร์แบบ Micro Four Thirds ครับ เป็น ยี่สิบ ล้านพิกเซล แบบเดียวกับรุ่นพี่คือ อี เอ็ม ไฟว์ รวมถึง อี เอ็ม วัน นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการสั่น ห้า แกนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ จอ flip ได้ครับที่สามารถ touch screen ได้ของ Olympus นะครับ แล้วก็ยังสามารถถ่ายไฟล์ โฟร์เค ได้ด้วยนะครับ นี่ก็คืองานการทำงานที่ค่อนข้างจะครอบคลุมในทุกๆจุดนะครับของ Olympus OMD E M สิบ Mark สี่ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราอยู่กับตัว Mark สาม เมื่อสักประมาณ สาม ปีที่แล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ในช่วงของปีนี้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนพัฒนามากขึ้นทำให้มันเป็นกล้องที่ น่าสนใจมากขึ้นนะครับจาก Olympus OMD E M10 Mark ทรี มาถึง Mark โฟร์ นะครับนี่คือฟีเจอร์ Key Feature หลักนะครับในส่วนของทั่วๆไปกับ Olympus นะครับเดี๋ยวยังไงพวกของพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าอีกครั้งหนึ่งว่ามี detail อะไรที่มันน่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับสำหรับ Olympus OMD E M10 Mark โฟร์ ตัวนี้ครับ
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงข้อดีของกล้อง Olympus OMD E M10 Mark IV นะครับ เรามาดูไฟล์ภาพที่ได้จากกล้อง Olympus ตัวนี้กันนะครับ ว่าการทำงานในพื้นที่แสงน้อย รวมกันกับการสั่น ห้า แกน ก็ได้ภาพออกมาประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงข้อดีของระบบ Micro Four Thirds ที่ใช้เซ็นเซอร์ สี่ต่อสาม นะครับทำให้ระบบของ Olympus มีความเล็กแล้วก็เบามากๆนะครับเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวแล้วก็การเดินทางนะครับ รวมไปถึงเมนู Graphic User ครับสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานที่ทำให้ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นครับรวมถึงการทำงานของ Silent Shutter นะครับ การเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi และ Bluetooth ครับ การควบคุมกล้องผ่านแอปพลิเคชันก็ทำได้สะดวกง่ายมากนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งข้อของตัว Mark โฟร์ ตัวนี้ก็คือสามารถชาร์จกล้องผ่านสาย ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ ส่วนจุดด้อยของตัวซีรีส์ อี เอ็ม สิบ คงเป็นแค่การที่ไม่มีช่องต่อไมค์แยกเข้ามาแค่นั้นเองครับ แต่มันถูกแทนที่ด้วยไมค์หัวกล้องคุณภาพที่เยี่ยมยอดนะครับทำให้การทำ vlog ไม่ต้องเพิ่มอุปกรณ์ต่อพ่วงให้วุ่นวายมากครับ นี่คือ Olympus OMD E M10 Mark โฟร์ จาก Olympus ครับ
หลังจากที่เราเอา Olympus OMD E M10 Mark โฟร์ ตัวนี้นะครับออกไปถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอมานะครับก็ได้ข้อสรุปโดยคร่าวๆครับสรุปจบกันง่ายๆตรงนี้เลยครับว่า OMD E M10 Mark โฟร์ ตัวนี้ครับมีการพัฒนาขึ้นจาก Mark ทรี ค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซนเซอร์นะครับแล้วก็รวมไปถึงการที่มันมี Eye Detection เข้ามาด้วยนะครับหลังจากที่แต่ก่อนนี้เนี่ยตัว Mark ทรี ไม่มี Eye Detect นะครับตอนนี้ Mark โฟร์ มี Eye Detection แล้วก็สามารถระยะครึ่งตัวก็ยังสามารถมี Eye Detection ด้วยนะครับเนื่องจากว่ากล้องตัวนี้มีน้ำหนักเบาครับพกพาง่ายถือง่ายครับทำให้มันสามารถ ถ่ายภาพออกมาแล้วก็ไม่เป็นภาระในการเดินทางนะครับงานวิดีโอทำ vlog ออกมาได้สวยงามตามสไตล์ Olympus ครับข้อสรุปโดยคร่าวๆของการพัฒนาในส่วนของ Olympus OMD E M10 Mark โฟร์ ที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเป็นกล้องที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะแนะนำให้คุณๆได้ลองสัมผัสกับ Olympus กันครับ Olympus OMD E M10 Mark โฟร์ จาก Olympus ครับ และนี่คือ B-inside ตอนที่ สิบสาม ครับ กับ Olympus OMD E M10 Mark โฟร์ ครับ ขอบคุณสำหรับ Olympusthailand กับการสนับสนุนกล้อง Olympus ในสัปดาห์นี้ครับ ขอบคุณสำหรับทองเอก Studio นะครับ กับภาพวิดีโอสวยๆครับ ขอบคุณสำหรับคุณคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับทุก Subscribe ครับ ทุกๆยอดไลค์ทุกๆยอดแชร์นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ วันนี้บ๊อบบี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ